เลยเนี่ย
แต่แรก ก็ต้องตื่นเช้ามา
นี่แหละคือบั้นปลายชีวิตของตะกล้วย บั้นปลาย
ก็ปล่อย ออกไปแล้วก็เอาควายออกจากคอกแล้วก็ไล่ไปสู่ทุ่งแล้วก็ปล่อยมันกินหญ้า พอถึงตอนเที่ยงเสร็จแล้วก็กินข้าวแล้วก็เอามันไปกินน้ำ
นี่จะถ่ายคลิปวิธีการเลี้ยงควาย
เอาควายไปกินน้ำ
ต่อ
นี่คือความฝัน
กินน้ำแล้วอะไรต่อครับ
เอาควายไปกินน้ำแล้วก็เอามันเข้าร่มก่อน เพราะมันแดดร้อนมากควายมันไม่ชอบแดดร้อน
ช่วงไหนครับช่วงเที่ยงเหรอ
ช่วงเที่ยงบ่ายๆแล้วพอตกเย็นๆหน่อยเราก็ให้มันออกไปกินหญ้าอีกทีนึง แล้วก็นั่งเฝ้ามันแล้วก็หาที่ป่มไปเรื่อยๆที่ป่ม
ที่อะไรนะ
หาปู
อ๋อ
หาที่ป่มไป เสร็จแล้วพอค่ำเราก็ไล่ต้อนกลับเข้าบ้าน
นอน
ใช่แล้วนอนเราก็สุมไฟให้มัน กันยุงกัด
ได้วันละเท่าไหร่นะ
วันละ200
รับสมัครพนักงานเลี้ยงควาย
พอตอนไหนถ้ามันเป็นหน้าที่มันเป็นหน้าทำนาเราก็ต้องไปเกี่ยวยาควายกิน
จบ